สวัสดีครับผมนะครับวันนี้เอาเหรียญนะครับสองเหรียญนะครับที่เห็นในภาพนะครับนะของรุ่นอธิษฐานบันดาลโชคครับของหลวงปู่สูนย์จันทวันโนแห่งวัดป่าอิสระธรรมจังหวัดสกลนครครับ นะครับสองเนื้อนี้นะครับเป็นสองเนื้อที่คนต้องบอกว่าหากันให้ควักกันเลยนะครับ ตามหากันครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรนะครับหนึ่งครับก็คือเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่คนนะฮะนิยมนะครับนิยมเก็บสะสมของหลวงปู่สูนย์นะฮะเนื่องด้วยหลายๆองค์ประกอบนะครับนะฮะ หลักๆก็คือเจตนาการสร้างนะครับค่อนข้างที่จะดีนะครับสร้างบุญเพื่อโรงพยาบาลนั่นเองนะครับ นะฮะแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของความสวยงามนะครับของรุ่นนี้นั้นใครได้เหรียญจริงนั้นบอกเสียงเดียวกันนะครับว่าสวยนะครับรูปแบบไม่ซ้ำใคร และที่สำคัญนะครับสองเนื้อที่พามาดูเนี่ยสร้างน้อยมากครับ สร้างเพียงแค่เก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะครับเดี๋ยวลองมาชมครับ ก่อนจะไปเริ่มนะครับก่อนจะไปเริ่มดูเหรียญกันนะครับขออนุญาตนะครับใครที่ชอบก็กดติดตามกด subscribe กดแชร์ไปเยอะๆครับใครอยากจะศึกษาวัตถุมงคลหลวงปู่สูนย์จันทวันโนนะครับประวัติปณิธานหรือว่าเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับท่านก็เข้าไปกดติดตามกลุ่ม Facebook ชมรมศรัทธาบารมีหลวงปู่สูนย์จันทวันโนได้เลยครับ วันนี้นำมาให้ดูสองเหรียญนะครับเดี๋ยวเริ่มจากเหรียญนี้กันก่อนครับเป็นอัปปะก้าลงยาสีน้ำเงินครับผม เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงปู่สูนย์จันทวันโนแห่งวัดป่าอิสระธรรมจังหวัดสกลนครครับชื่อรุ่นอธิษฐานบันดาลโชคครับอันนี้เป็นอัปปะก้านะฮะลงยาน้ำเงินจีวรนี่ออกเหลืองทองนะ นะครับเนื้อนี้จัดสร้างเพียงแค่เก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะฮะต้องบอกว่าจัดสร้างน้อยมากๆนะครับแล้วก็สวยงามน่าเก็บสะสมนะครับกรอบนี้ก็เลี่ยมมาครับกับช่างท่านหนึ่งเดี๋ยวขึ้น Facebook ให้แล้วกันนะครับ อ่ะนี่คือหลังเหรียญคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเรามาลงกล้องกันดูอีกทีหนึ่ง นะครับว่าความคมชัดนะครับของเหรียญนะครับทำไมคนถึงชอบจังเลยสำหรับรุ่นนี้นะฮะรุ่นอธิษฐานบันดาลโชคนะฮะ ดูฮะท่านดู ดูความคมชัดนะฮะของเหรียญฮะดูรายละเอียด ริ้วรอยนะครับเส้นเกศานะครับดูดูดูครับดูผิวหนังของหลวงปู่สูนย์ท่านเนี่ยละเอียดนะครับละเอียดมากๆครับ นะฮะ ละเอียดละเอียดจริงๆนะครับเดี๋ยวลองดูชัดๆอีกทีหนึ่งฮะ ดูฮะ เดี๋ยวนะสักครู่นะครับจับโฟกัสเนี่ยฮะดูครับบริเวณลำคอเนี่ยริ้วรอยบริเวณแขนนะฮะ ดูฮะดูการคุ้ยพื้นเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับคุ้ยมือสดๆด้านบนก็องค์พญานาคสวยงามครับบริเวณที่ลอยขึ้นมาจากมือนั่นก็คือยันที่หลวงปู่ท่านจารสดๆนะฮะ อ่านี่คือลูกประคำนะฮะแล้วก็มือจีวรนี่ต้องบอกว่า เป็นศิลปะที่สวยงามนะครับเป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามนะครับคือไม่แข็งกระด้างนะครับดูอ่อนโยนนะครับดูเป็นงานทั้งจะมองว่าเป็นงานศิลปะ ก็ก็ก็ไม่ผิดนะฮะจะมองว่าเป็นวัตถุมงคลที่เลอค่าก็ก็ได้เช่นกันนะฮะดูรูปประคำอีกทีหนึ่งฮะ ดูความคมชัดของรูปประคำฮะชัดมากๆฮะ นี่ฮะนี่คือรุ่นอธิษฐานบันดาลโชคฮะลงยันน้ำเงินนะฮะดูด้านหลังฮะ บริเวณด้านหลังนี่ครับด้านบนเนี่ยเป็นชื่อของหลวงปู่ท่านนะฮะก็คือหลวงปู่ศูนย์ จันทวันโนตัวหนังสือค่อนข้างที่จะคมชัดกันเลย นะครับวงกลมนี้คือสัญลักษณ์คำว่าโอมนะครับมั่งมีมั่งคั่งนั่นเองนะครับ ส่วนบริเวณถัดถัดมานะฮะตรงกลางนี่ที่ท่านเห็นใหญ่ๆตรงนี้นะฮะเป็นยันมหาโชคโภคทรัพย์นะครับยันเรียกเงินเรียกทรัพย์นั่นเองนะครับตรงนี้เป็นโค้ดประจำรุ่นครับคำว่ารวยนะฮะต่อคำว่ารวยนะครับ ถัดลงมาฮะข้างๆของพระมหาจักรพรรดิที่ท่านเห็นนะฮะเป็นคล้ายๆกับรอยขีดรอยยันเนี่ยนะฮะเป็นเขาเรียกว่าอะไร ยันค้ำยันคูณนะฮะยันจานสดเลยนะครับของหลวงปู่ศูนย์ท่านจานเพื่อให้รุ่นนี้โดยเฉพาะนะฮะก่อนที่จะนำมาแกะเป็นบล็อกก่อนที่จะนำมาแกะลงพิมพ์นะฮะและบริเวณตรงกลางนั่นก็คือองค์พระมหาจักรพรรดิด้านล่างนั่นคือปีสองห้าหกสี่ครับปีจัดสร้างนั่นเองนะครับ ส่วนนี้ก็คือวัดป่าอิสระธรรมตำบลวาใหญ่อ อากาศอำนวยจอสกลนครนั่นเองนะครับโค้ด กำกับหมายเลขก็เป็นการยิงเลเซอร์ด้านหลังแบบนี้นะครับอ่ะนี่คือลงยาน้ำเงินจัดสร้างเก้าสิบเก้าเหรียญต่อมาครับนี่ครับนี่ครับนี่เป็นสุดยอดของหายากนะครับสุดยอดของหายากอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คืออัปปาก้าลงยาแดงนะครับจะสร้างเก้าสิบเก้าเหรียญเหมือนกัน นะครับสำหรับกรอบนะครับกรอบนะครับสวยงามแบบนี้นะฮะผมทำกับช่างต่ายนะครับช่างต่ายเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขึ้นรูปนะฮะรูป Facebook ท่านให้แล้วกันนะติดต่อกันเอาเองนะฮะราคาไม่แพงอ่ะ นะครับมาดูมาดูนะครับว่ารายละเอียดของเหรียญเป็นยังไงนะครับดูกันชัดๆอีกสักทีหนึ่งดูองค์พญานาคคมมากฮะ ดูองค์หลวงปู่ศูนย์ท่านนะฮะดูริ้วรอยบริเวณลำตัวบริเวณใบหน้าท่านนี่เกศาท่านนะฮะดูบริเวณลำคอเนี่ยแล้วดูยัน โอ้โหต้องบอกว่าสวยดูศิลปะการคุ้ยพื้นการลงยาเนี่ยงานเกรด เอ นะฮะ ดูครับ ดูริ้วรอยครับดู อ่าเส้นดูจีวรเนี่ยผิวไหวนะครับยังกับเป็นผ้าจริงๆเลย นะครับดูครับด้านล่างก็เป็นชื่อชื่อรุ่นนะครับชื่อรุ่นชื่ออธิษฐานบันดาลโชคนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับบริเวณด้านหลังกันอีกทีหนึ่งนะครับแหมสวยจริงๆครับสำหรับอัปปาก้าลงยาแดงนะครับ ราคาเล่นหาก็หลายพันแล้วครับสำหรับเนื้อนี้นะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันครับกับลงยาน้ำเงินนะครับองค์ประกอบทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้ลงกล้องให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเวียนหัวกันนะฮะ เอาว่าเดี๋ยวซูมให้ดูก่อนแล้วกันครับว่าลงยาแดงสวยขนาดไหนครับท่านดู สีสดมากๆครับ สีสวย สีแดงสดใสนะครับ ดูครับสวยจริงๆครับ อ่ะนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ เนื้อสองเนื้อนี้ผมไม่มีขายนะฮะผมมีน้อยมากครับผมมีพอเก็บสะสม แต่ถ้าท่านอยากได้ท่านลองไปศึกษาในกลุ่มชมรมศรัทธาบารมีหลวงปู่สูนย์นะครับเผื่อมีคนใจดีอยากแบ่งให้ท่านบูชานะครับสำหรับวันนี้นะครับคนที่ติดตามรับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ขอให้พบเจอสิ่งดีๆแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ